ไปตั้งหลัง
เป็นผู้ว่าไปไว้ เจริญเจริญอายุมันยืนเด้อ อันนี้ก็อายุจังร้อยเก้าปี
สาธุสาธุสาธุ
แข็งแรงแข็งแรงว่าแม่นร้อยเก้าปีนอนแล้วเสียงเล็ก
บ่ไอ้ยางมาได้เลย
ยางมาได้
ใส่ใส่บาตรได้ตัว
สวัสดีปีใหม่เด้อขอที่ที่เป็น
หลอดไม่อีกปีหนึ่งแล้วล่ะพอตายเนาะ หลอดอีกปีหนึ่งหายใจซ้อมอีกเด้อ เริ่มเรื่อยๆ
พี่คิวมาพี่คิวมาทำบุญกันแล้วมาหยิบขนมใส่บาตรหลวงตาเนี่ย ไม่จะให้หยิบขนมใส่บาตรเลยค่ะ
มากนะครับ
เออแนว
ซื้อ
คนซื้อคนไทย
เดี๋ยวสิเอาไปโค้งโค้งเลย
เดี๋ยวสิฮะ มีความตัวไงสุด
ฮะ
ส่วนจะเป็นหมอลำตัวน้อง
เห็นเด้อ เศรษฐีว่ะค่ะ เอางามๆนะ
เศรษฐียัง
เศรษฐีแขกแม่ชี เศรษฐี
เศรษฐีเจอกับเศรษฐา
แม่นค่ะเขาพูดเศรษฐีไปเจอกับเศรษฐา
ถ่ายรูป
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาสันเอา
ถ่ายรูปไว้คักเลยถ่ายรูป
เอาน่าจะว่าใช้เขาได้เติมไฟให้
งานครับ
ทำแบบตรงนี้
ใจเย็นๆอย่าถึงมือลูก
ครับผม
เข้มเข้ม
บ่ใส่ประโยชน์ได้บ่
ค่ะ
ครับ
ลืมนะ
อาตายลืมจกโผ
อืม
เพื่อนคุยเพื่อนคุยเพื่อน อืม ไปถึงแค่มันนี่ที่
อาจจะหยิบอันนึงไปเอาใส่บาตรหลวงตาสาธุก่อน ครับ ใกล้ๆแม่เดี๋ยวแม่ให้ มันของทาง
เอาอยู่ตรงไหนของเพิ่น มันก็มีสองฝั่ง จังใดดี ต้องมี ก็มีสองฝั่งเนาะบัดนี้เนาะ เจอกันอยู่บ่นี่ <laughs> ปีใหม่แหละคือเป็นสิ่งที่มีสองฝั่งสองฝ่าย
มีสองฝั่งสองฝั่งสิ
เอ้ยมัน ยังไงยังไงเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนนะครับ
เอาคือคือกันมา
สวัสดีครับยังไม่ได้สวัสดีนะครับ
คือไหนงูกันมาผีเนาะบัดนี้
เดินทางพระอาจารย์แล้วกัน สวัสดีครับ
ฝากเลยบางที หืม ฝากเลย ไทยบ่ได้มันสิย้อนแสงเนี่ย บ่ย้อนบ่ย้อน
ฮัลโหลไผวะ
ตางามเมื่อคืนค่ะ
ฮะแต่กระตางามบ่
จ้ะ
โอ้ ใส่หลายเนาะอันนั้นเนาะ ถาผู้ใด
บ่ได้ถามไป
ถาผู้ใด
ใส่บาตรให้เบิด
เอาผู้ใดสิไปทางใดบัดน้อนี่ฮอดบ่น้อนี่ เอา
เอาเท่อีก
เออใส่ให้เบิดใส่ให้เบิดใส่ให้เบิด
เท่
มันหย่อนแสง
เป็นบาทเดียวเนาะบาทน้อย
มื้อนี้ปีใหม่ครับผม
เอารถมาเทียบเลยเอารถมาเทียบเลย เอารถมาเทียบเลย
บ่แล้วเด้อครับบัดนี้
เอารถมาเทียบเลยพ่อนี่เอารถมาเทียบ
เอารถมาเทียบนั่นเนาะ
นี่เทียบนี่ที่นี่คือเทียบ
เออเทียบครับเทียบเทียบเส้นเทียบครับจัน บรรยากาศครับผม มื้อนี้ปีใหม่ครับผม โอ้ยเข้าแถวที่ถ่ายแล้วโอ้บรรยากาศ โอ้ยใช่แล้วหมดเลยเนาะนี่เนาะ เหลือองค์เดียวนิดหน่อยเออกับกับลุงพี่
ร่วมจะบาทไม่ทำตัว
บาทบ่ถืออันยามถืออยู่
เอาใส่ใส่ยาม
บรรยากาศครับผมปีใหม่
ต่อไปเชิญ
โอ
พี่น้องลูกหลานเชิญท่านในอำเภอ
้
ทางด้านหน้าโบสถ์เด้อแล้วหลวงพ่อจะผูกข้อมือให้
แน่
ญาติโยมท่านใด อยากจะรับพรเด้อ
ฮะ ออกล่ะ
สาธุสาธุ
หาอยู่เบิดคืน แน่
ขายอยู่เบิดคืน
คือมันนี่คือมายิ้ม ปีใหม่ครับผมวันนี้ปีใหม่ อ๋อปีใหม่ละเด้อปีใหม่ละเด้อ เออโอ้นั่งเข้าแถวเรียบเบียบดีแน่นอนเลย <laughs> บรรยากาศ
วิดีโอวัดเด้
<coughs> อาชีพเอาหยอกในจักหน่อยเด้อมื้อนี้เด้อ
เป่ายอกเลยปีใหม่ละล่ะ
แหม่ปีใหม่ล่ะ
อภัยเบิดล่ะ
อีหยังสิใส่ข่อยบ่
เจ้าว่าหวานมากกว่าก็บ่ใส่แล้ว
ข่อยบ่เอาบาทข่อยเอาอย่างอื่น <coughs> บรรยากาศครับผม
เปิดเปิด
ย่างย่างย่างสององค์ย่างสององค์
ขาดซอกใจ
บ่แม่นข่อยเด้ทั้งผุนได้สององค์
หลวงพี่นะลงกัน
อิหยังล่ะ
วันไหนเนี่ยเด้อ
สู้ขวัญยังเพิ่นสิสู้อยู่ตัวมื้อนี้
ตอนนี้เห็นโซ่เนี่ยว่าหมอชูโซ่บอกว่า
โอ้ย
ว่าเออที่ได้อยากเอา
แต่นึกถึงเพลงและเศร้า วันนี้ลมพัดเข้าเบา วันนี้ลมพัดเข้าเบาน้องนางเอามองดูสายลมยินเสียงสโลบนฟ้าลมพัดมาดังดึงดีดึงดึงดีดึงดีดึงดีดึงดึงดีดึงดีดึงดีดึงเสียงลมพัดดังตึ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 ง ลมหนาวใส่สนุกสู่คืนเอาขึ้นของดาว ผู้บ่าวเฮาไปใส่นอกบ่เห็นมาขอให้รอเกิดให้รอ เกิด ฝากใจ ไปตามสายลมตามพ่อตามคมให้หวนคืนบ้าน อย่าให้น้องรอพี่นาน อย่าให้น้องรอพี่นานเพราะใจน้องค้างอยากแต่งงานทิ้ง ดอก คืนมาถอนทุกเอวบางสู่เก่า คืนมาถอนทุกเอวบางสู่เก่าน้องนี่ยังหักเจ้า หักเจ้าบ่มีมือสิมุนเพ เจ้าแบบเพได้เข้าสู่งานกินดอกน้องสิหาของขวัญ มอบพี่ชาย น้องคอยก่อ ฝากใจไปตามสายลม ตามพ่อตาคมให้หวนคืนบ้าน อย่าให้น้องรอพี่นาน อย่าให้น้องรอพี่นาน เพราะใจน้องค้างอยากแต่งงานขึ้น คืนมาถอนผู้เอวบางสู่เก่า คืนมาถอนผู้เอวบางสู่เก่าน้องนี่ยังหักเจ้า หักเจ้าบ่มีมือสิมุนเท จบแบบเทได้เข้าสู่งานวิวาห์มอบกายาเป็นของขวัญ ให้พี่คืน มาเด้ออายเอ๋ย